นี่ก็รายการหนึ่งถ้วยกาแฟทางพอดแคสต์ หนึ่งถ้วยกาแฟชั่วโมงนี้มีข่าวค่อนข้างน่าตกใจมารายงานให้ทราบนะครับเพราะว่าทางการทหารของพม่านั้นใช้กำลังเข้าปราบผู้ชุมนุมที่เมืองพะโค หรืออีกชื่อหนึ่งคือเมืองหงสาวดีนะครับซึ่งเมืองนี้ก็ห่างไกลออกจากกรุงย่างกุ้งไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หลายสิบกิโลแล้วครับแล้วก็เพิ่งมาเปิดเผยเมื่อวานนี้คือวันเสาร์ที่ 10 เมษายน 2564 ซึ่งสำนักข่าว AFP ก็ได้รับคำบอกเล่าจากชาวบ้านหลายคนนะครับว่ากองทัพพม่านั้นใช้ความรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับและบังคับให้ประชาชนที่เมืองพะโคหนีไปอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆไม่ให้อยู่ในพะโคแล้วในเวลานี้ ทางด้านสำนักข่าวรอยเตอร์ก็อ้างผู้เห็นเหตุการณ์ และสื่อเมียนมาหลายแห่งก็บอกว่ากองกำลังความมั่นคงยิงระเบิด นะครับรวมทั้งปืนไรเฟิลยิงใส่ประชาชนผู้ประท้วงที่เมืองพะโคนะครับแต่ก็ไม่สามารถสรุปตัวเลขผู้เสียชีวิตได้อย่างชัดเจนว่าเสียชีวิตเท่าใดแต่เท่าที่ทราบนะครับคงจะมีเป็นจำนวนมากเพราะว่ามีการนำศพมากองรวมกันที่เจดีย์เซยามุนี นะครับแล้วกองกำลังทหารของพม่าก็ปิดล้อมพื้นที่ไม่ให้ใครเข้าใครออกได้ในตอนนั้น ทางด้านสมาคมช่วยเหลือนักโทษการเมืองหรือ AAPP และก็สื่อออนไลน์ของเมียนมานาวยืนยันเมื่อค่ำวันเสาร์ นะครับที่ 10 เมษายน 2564 ว่ากองกำลังความมั่นคง ฆ่าผู้ประท้วงต่อต้านรัฐประหารเสียชีวิตไป 82 ศพในเมืองพะโคนะครับเหตุเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเมียนมานาบอกว่าการยิงเริ่มก่อนรุ่งเช้าวันศุกร์แล้วก็ยืดยาวไปจนถึงตอนบ่ายข่าวอ้างว่าผู้จัดการชุมนุมชื่อเยทุว่าเหมือนกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพราะว่ายิงไปทุกจุดที่เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเขาก็จะยิงใส่ในทันที นะครับแล้วก็มีวิดีโอที่ AFP พิสูจน์แล้วว่าเป็นของจริงถ่ายไว้เมื่อวัน ศุกร์ในตอนเช้าเผยภาพผู้ประท้วงหลายคนหลบอยู่หลังแนวกระสอบทรายพร้อมอาวุธปืนไรเฟิลประดิษฐ์เอง มีเสียงดังระเบิดหลายครั้งนะครับ และก็ชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้หน่วยกู้ภัยเข้าไปใกล้ศพเหล่านั้นพวกเขาเอาศพทั้งหมดมากองรวมกันแล้วก็ขนขึ้นรถบรรทุกขับออกไป นะครับสำหรับรายงานข่าวหนังสือพิมพ์ New Light of Myanmar เมื่อวันเสาร์ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ปราบปรามผู้ก่อการจลาจลสื่อของทางการเมียนมาแห่งนี้มีรายงานมาเหมือนกันว่ามีคนตายแค่คนเดียวนะ สำนักงานองค์การสหประชาชาติในเมียนมา ก็มีการทวิตข้อความเมื่อคืนวันเสาร์ที่ 10 เมษายน 2564 ว่ากำลังติดตามเหตุการณ์นองเลือดที่พะโค ซึ่งผู้บาดเจ็บถูกปฏิเสธในการรักษานะครับแล้วทางสำนักงาน องค์การสหประชาชาติในเมียนมาก็เรียกร้องให้กองกำลังความมั่นคงอนุญาตให้ทีมแพทย์เข้าไปทำการรักษาผู้บาดเจ็บ นะ ทีนี้ก่อนหน้าการนองเลือดที่พะโค AFP ก็ระบุ ในวันศุกร์ว่ามีพลเรือนเสียชีวิตแล้ว618คนนับตั้งแต่มีการรัฐประหารเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 แต่คำแถลงของโฆษกรัฐบาลทหารเมื่อวันศุกร์ที่ 9 เมษายน 2564 อ้างว่ามีคนเสียชีวิตเพียง 248 คนเท่านั้นนะครับ มีรายงานเหตุการณ์ไม่สงบที่เมืองทาทูซึ่งอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือใกล้กับดินแดนของประเทศอินเดียเมื่อวันเสาร์ที่ 10 เมษายน 2564 เมื่อผู้ประท้วงสู้กับ ทหารกองกำลังนะครับมีการทำลายแนวป้องกันชุมชนชาวบ้านที่นั่นบอกว่ามีพลเรือนตายไป2คนเมื่อทหารยิงสุ่มไม่เลือกผู้ประท้วงตอบโต้ด้วยการปาระเบิดก็ทำให้รถบรรทุกทหารคันหนึ่งพลิกคว่ำมีทหารเสียชีวิตมากกว่า 12 นาย ทีนี้การนองเลือดก็เพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้กองกำลังติดอาวุธชนกลุ่มน้อยหรือชาติพันธุ์นะครับหลายกลุ่ม จับมือกันต่อต้านกองทัพ พม่าที่รัฐฉานทางเหนือ เมื่อวันเสาร์ที่ 10 เมษายน 2564 เกิดเหตุการณ์ไม่สงบขึ้นเมื่อกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตาอางหรืออีกชื่อหนึ่งว่า TNLA โจมตีโรงพักในตอนเช้ามืด นะครับของเมื่อวานนี้สื่อท้องถิ่นก็รายงานว่ามีตำรวจ โดนฆ่าตายมากกว่า 12 นายนะซึ่งครั้งนี้กองทัพก็มีการเอาคืนด้วยนะครับโดยการโจมตีทางอากาศทำให้มีผู้เสียชีวิตไป จำนวน 1 ศพนะครับ ทีนี้ทางโทรทัศน์ของทางการเมียนมามีรายงานเมื่อช่วงค่ำ ของเมื่อวานนี้ว่ากองกำลังติดอาวุธโจมตีสถานีตำรวจด้วยอาวุธหนักและก็จุดไฟเผานะ วันเดียวกันนั้นเองกองทัพอารักันหรือ AA พันธมิตรของ TNLA ในรัฐยะไข่ทางภาคตะวันตกก็ออกแถลงการย้ำว่า AS สนับสนุนขบวนการต่อต้านรัฐประหาร แล้วกองกำลังชาติพันธุ์อีก2กลุ่ม ได้แก่สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU แล้วก็กองทัพอิสรภาพคะชินหรือ KIA ก็โจมตีทหารของพม่านะครับแล้วก็ตำรวจพม่าด้วย นะครับเมื่อหลายสัปดาห์ติดต่อกันแล้วทางกองทัพก็ตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศ นะครับในดินแดนของ KNU ในรัฐกะเหรี่ยงที่ KNU กล่าวว่าทำให้ชาวบ้านไร้ที่อยู่อาศัยมากกว่า 24,000 คน เมื่อวันศุกร์ที่ 9 เมษายน 2564 จอโมทุนเอกอัครราชทูตผู้แทนเมียนมา ประจำ UN ก็บอกว่าคณะมนตรีความมั่นคงของ UN นะครับจำเป็นที่จะต้องมีการดำเนินการอย่างเข้มแข็งร่วมกันโดยทันที นะครับทางท่านทูตคนนี้ท่านก็บอกว่า ได้เสนอเขตห้ามบินปิดกั้นการค้าอาวุธแล้วก็มีการคว่ำบาตรอย่างเจาะจงเป้าหมายก็คือสมาชิกในครอบครัวของพวกทหารนะครับ ทางด้านริชาร์ด ฮอร์ซีซึ่งเป็นนักวิเคราะห์อิสระจาก International Crisis Group ก็บอกกับคณะมนตรีความมั่นคงว่าพม่ากำลังจวนเจียนจะเป็นรัฐที่ล้มเหลว นะจากการดำเนินการของรัฐบาลทหารพม่าในเวลานี้สถานการณ์ในประเทศพม่าไม่สามารถที่จะปกครองได้อีกต่อไปเพราะกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆจับอาวุธขึ้นต่อสู้เช้าตรู่เมื่อวานนี้ก็มีการถล่มโรงพักไปแล้วนะครับทำให้ตำรวจที่นั่นเสียชีวิตไป12นายนะครับคงจะมีการเอาคืนกัน อย่างแน่นอนนะครับในชั่วโมงนี้ นี่ก็รายการหนึ่งถ้วยกาแฟทางพอดแคสต์กับผมณรงค์ชื่นนิรันดร์มีอะไรข่าวอะไรก็จะนำมารายงานให้ทราบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ